คุณพ่อสายซิ่งสุดเท่ พีททองเจือ
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ คลิปนี้ไปส่องพ่อพีทกันค่ะ คุณพ่อสายซิ่งสุดเท่ที่แสดงภาพยนตร์มาตั้งแต่ยังเด็ก เรียกว่าเป็นรุ่นเดอะในงานแสดง และมีผลงานมาจนถึงปัจจุบัน และยังเคยออกอัลบั้มเพลงของตัวเองในปี 2536 แต่ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นได้แสดงมิวสิกวิดีโอให้กับอิทธิพลางกูลและใหม่เจริญปุระด้วยพีททองเจือเป็นดาราที่ชอบการแข่งรถเป็นชีวิตจิตใจ ปัจจุบันรถที่พ่อพีทใช้แข่งคือ Mazda RX-7 และ Nissan Cefiro A31 ความสามารถพ่อพีทมีมากมาย ในปี 2546 เคยเป็นผู้กำกับและอำนวยการสร้างพร้อมกับแสดงเอง ในเรื่องจังหวัด 77 ด้วยค่ะ เป็นหนังเก่าที่สนุก feel วัยรุ่น เพื่อนๆลองไปหาชมกันได้ ชีวิตส่วนตัวพ่อพีทสมรสกับแม่เจ๋งวิไลรักษ์มีลูกสาวสุดสวยสองคนคือน้องเซย่าน้องมิย่าและลูกชายสุดหล่ออีกหนึ่งคนคือน้องโรเตอร์ แถมคุณพ่อสายซิ่งสุดเท่คนนี้ก็ยังหล่อตลอดกาลโกงอายุสุดๆ จึงทำให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน พ่อพีทก็อยู่ในกระแสไม่ตกเทรนด์กันเลยทีเดียว และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset